อีหยังมายืนลิ้นห้อย ไปไปไป มามามา หึ เพิ่งกลับมาจาก ซื้อของ ซื้อของใช้นะคะ ของใช้ ของใช้หมด ของใช้ใน ครัว นี่ ตอนไปเนี่ยพ้อเชอรี่อยู่หม่องสี่แยกปู๊ดเกือบฮอดบ้านศรีสะเกษสร้างบ้านเลยค่ะ แล่นอยู่บักไกลหนึ่ง แล่นไปได้จั่งใดบักไกลหนึ่งเป็นกิโลเลยค่ะ ขี่ไป ทางบ้านคูน้อยพู้นค่ะ คือลุงเดียถามว่า ใช่เชอรี่หรือเปล่านะใช่เชอรี่ไหมเพิ่นก็ชะลอรถนะคะเบิ่ง ว่าแม่นเชอรี่บ่ แล่นยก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  สงสัยหิวนะคะแล่นหา ของกินแล่น ท้องหิวไง ท้องหิวก็แล่นหาแนวกินนะคะพู้นบ้านศรีสะเกษสร้างบ้านไกลๆทางพู้น หม้องแยกพู้นไกลๆพู้นนะคะ สุดลูกหูลูกตาไปเห็นเชอรี่แล่นไปฮอดพู้นนะคะเราขี่รถออกไปซื้อของตะกี้เนี่ย ลุงเดียก็เลยจอดรถ ตะโกนเรียกเชอรี่ <laughs> โอ้ยจะมันละคัก เอาดีๆมาสับ ลูกลุงเดีย ลูกลุงเดียมาน่ะ ดีดี อ้าขี้ตมอ้าแล้วก็สิมากระโดดใส่เฮา ดีดี อย่าอย่าอย่า อย่าทะเลาะกัน อย่าผิดกัน ไปหาแม่เพิ่น
สิเข้าไปในเรือนอยู่บ่หรือให้เดียวหมาออกมา
พุ่นแม่เพิ่นย่างมา เดี๋ยวเข้าไป
บ่
บ่เข้าบ่เจ้า
ว่าสิไปเชื่อมไอ้ลัดทอง
ใช้เวลานานไหมล่ะ
มันสินานบ่
เดี๋ยวลูกสาวเดีย คือพอแฮง
มันสิหูได้เข้ามาบ่ลาดหน้าลาดหลัง
อันนี้เบิ่งเหตุการณ์ ไปกินข้าว เชอรี่ ได้ถ้วยข้าวเธอ <coughs> อ่ะกินเลยกินเลย โดเห็นเด้เชอรี่บ่ได้กินเด้เนี่ย เดี๋ยวป้านางต้องย่างหนีค่ะ เดี๋ยวโดเห็นเดี๋ยวมาแย่ง ปล่อยให้นางกินไปค่ะ รอโดมาทางพี้ รอโดมาทางอื่น เฮ้ย เดี๋ยวเอ็งค่อยกิน ไปไป เดี๋ยวเอ็งค่อยกิน เดี๋ยว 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 บักโดหิวข้าวบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว มาโดมา มา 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 รถก็ล้าง รถล้างแล้ว แต่ว่าขี้ฝุ่นนะคะ ขี้ฝุ่นไง ล้างแล้วก็ยังไงคือเก่าอะค่ะ ฮ้อนแดดเนาะ กุ๊ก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  กุ๊ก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  ไก่น้อย ไก่น้อย กุ๊ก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  ไผบอกอยากดื้อเบิ่งแหน่ กลับมาเล่นน้ำเป็นขี้ตมเบิด ขังไว้แบบนี้ เด็กดื้อ เด็กดื้อ หิวบ่ โอเค โอเค หิวก็หิว มา มา
สิเข้าเมืออยู่ ข้อยก็สิเข้าเมืออยู่ แป๊บหนึ่ง
อิหยัง เนี่ย
ครับผม ครับผม
ตวนละ มา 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 สิกินบ่เข้า มาแลงมา ยาก กลับบ้านได้แล้ว เชอรี่ พอแล้ว กลับบ้านได้แล้ว กลับบ้าน กลับบ้าน อิ่มแล้ว เหี่ยวเสย มาโดมา สะกิดหลายเทื่อหลาย จริงๆ ว่าสิให้โดถ้ากินพร้อม พร้อมดีๆ นะคะ มา มา โด เชอรี่ เชอรี่ กินไปแล้ว ให้โดกินซะ กลับบ้าน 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 เมือ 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 เมือบ้านเด้อ โดกินข้าวกับต้มเนื้อนะคะ มันกินเนี่ยมันเฒ่าแล้ว บักโดมันเฒ่าแล้ว โดเฒ่าแล้ว เดี๋ยวป้านางสิเข้าไปฮับบักหมูกันค่ะ บรรยากาศยามค่ำๆ ตะเว็นกำลังสิตกดินค่ะ ตะเว็นใกล้ตกดิน สวยปะคะ สวยมาก มื้อแลงกะทีมงานรถตู้เลิกวงเสร็จกะเดินทางกลับเลยค่ะ กลับบ้านเฮา มื้ออื่นมีงานอยู่ศรีสะเกษ บรรยากาศยามค่ำๆ ตะเว็นกำลังสิตกดินค่ะ เชอรี่ให้อิ่มไปแล้ว ปกติโดสิกินไล่ๆ กับพร้อมๆ กับเฮานะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวตั้งหม้อข้าวไว้ก่อน แล้วก็ไปรับไอ้หมู บรรยากาศยาม บรรยากาศของชีวิตคนบ้านๆ นะคะ ก็บ่มีหยังมากมาย อย่างที่เห็นก็คือเป็นจั่งซี้อะค่ะ แต่เมื่อกี้ไปร้านซื้อของแบบว่าฮ้อนชนิดที่ว่า โอ้โห เดินออกมานี่โล่งมากเลยนะคะ ร้านซื้อของอยู่พออยู่ โอ้โห ฮ้อนสุดๆ หลังคาแบบนั้น ยอมละ หายกว่าเตาอบ เดี๋ยวไปรับไอ้หมู กลับมาก็จะมาขัดพื้นนะคะ ขัดพื้น ขัดห้องน้ำกัน ช่วยๆ กันทีมหลังบ้านนะคะ
แว็กมันอยู่ในห้องบ่โทน แว็กเช็ดรถมันอยู่นี่อยู่
แว็กได้ดีมีกับบ่ล้าง
โอ้ มันมีแต่ตัวล้างบ่
ล้างแล้วก็เช็ด
ฮ้อนหลาย ดีดี กุ๊ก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  <laughs> บุญรอด บุญรอดอยู่ในซุ้ม
ไก่น้อยมันอยู่ในซุ้ม
ไก่น้อย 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 อยู่ในซุ้มนี่แหละ โด <laughs> อีโดเอามั่ง อิจฉาลูก ขาดดุกดิก ขาดบักหมูตัวหนึ่ง ขาดบักหมู แก๊งสี่ขา ตอนนี้มีหกขาเนี่ย อีก เฮ้ย ไม่ใช่หกขาดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีคนละสี่ขา สี่ ตอนนี้มี 12 ขา ขาดอีกสี่ขา ก็ครบสี่ตัว ดีดีคือแฮงเว้ย ยามมื้อเช้าก็โตนขี้ตมแต่เช้า เพิ่นหอบ เพิ่นเบิ่งเบิ่งเพิ่นแล่น ดีดีคือแฮง ตาย มอมแมมซะเหลือเกินลูกลุงเดีย ดีดี ดีดี เสียโดบ่อยากดีดี ว่ามอมแมมขี้ไคลบ่ร้อน <laughs> กดไลค์กดแชร์ <laughs> มามื้อแรกทรงเป็นคุณหนู ดีดี ผู้ใดก็เอาแต่กล้องมาถ่าย ดีดี ดีดี ผู้ใดมาเห็นเนาะ ตอนมาใหม่ๆ เนาะ เขาเห่อ แต่ตอนนี้ไม่มีใครสนใจน้องเลย แต่เขาน่ารักอยู่เด้อ น่ารักอยู่เด้อค่ะ แล้วก็จะได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักของเขาอยู่ด้วย นานๆ ก็จะได้เห็นค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน หด เพราะมันฮ้อนหลาย ฮ้อนตับแตกแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ รับหมูน้อยก่อน สวัสดีค่ะ